สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ lab กับ certskool กันนะครับ โดย lab ที่ผมนำเสนอในวันนี้คือ lab ของตัว CompTIA A+ นะครับ ในเรื่องของ Operating System Type and Feature นะครับ โดยวันนี้เราจะมาทำ Exercise 1 กันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งใน Task ที่ 1 นี่ก็คือ Know the Interface Difference ก็คือเขาจะให้เราดูว่าตัว Interface แต่ละ Windows เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ โดย step ที่ 1 เขาบอกให้เราเปิดตัว Windows 7 หรือ Windows 7 นะครับ ก็คือเครื่องนี้กดมาได้เลย โอเค หน้าตาเหมือนกับในรูปเลยนะครับ เขาก็บอกว่าตัว Recycle Bin จะอยู่ตรงนี้ โอเค ใน step ที่ 2 เขาบอกให้เราเนี่ยกด Start ดูว่า Start ของ Windows 7 เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็กดตรง Start ได้เลย ก็จะเห็นว่า Start ก็คือหน้าตาที่เราคุ้นเคยนั่นแหละครับ ครับ step ที่ 3 ก็คือเขาให้เราเนี่ยกด All Program เพื่อจะดูว่าวิธีการดูโปรแกรมข้างในเนี่ยยังไงครับ โอเค step ที่ 4 ก็กด Back กลับไป โอเคนะครับ ก็ step ที่ 5 เขาบอกให้เราลองคลิกขวาดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใน step ที่ 6 เนี่ยเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยไปลองดูในตัว Windows 8.1 นะครับ ซึ่งใน Practice Lab เนี่ยในตัวเรื่องของ Operating System Type and Feature เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีเครื่องมาให้เราใช้ 4 เครื่องด้วยกันครับ โดยที่เราใช้ไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือ Windows 7 ก็คือเครื่องนี้ครับ ต่อมาใน step ที่ 6 เนี่ยเราจะใช้เครื่อง Windows 8 ก็คือเครื่องนี้กดลงไปได้เลยครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Windows 8 แล้วนะครับ โอเค เขาก็บอกว่าเนี่ยปุ่มมันหายไปแล้วนะ แต่ว่าจะเป็นรูป Windows แทน รูปหน้าต่าง Windows ของเขาอะครับ โอเค ใน step ที่ 7 เขาบอกให้เรากด Start ดู เราก็จะเห็นว่าไอ้ตรงปุ่ม Start อะครับ พอเรากดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับ Windows 7 อย่างสิ้นเชิงก็คือหน้าตาเปลี่ยนไปเลยครับ แล้ววิธีการวิวโปรแกรมเนี่ยให้เรากดลูกศรข้างล่างตรงนี้ โอเคครับ อันนี้คือวิวโปรแกรมนะครับ โอเค ใน step ที่ 9 เขาก็จะบอกว่า ให้เรากดลูกศรกลับขึ้นไปนี่ step ที่ 10 เขาบอกให้เราลองค้นหาดู โดยเราสามารถลองค้นหาได้ด้วยการกดเครื่องหมายแว่นขยายตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองค้นหาคำว่า mail โอเค ก็โปรแกรม mail ก็จะปรากฏขึ้นมาครับ จะเห็นได้ว่ารูปแบบฟีเจอร์ของ Windows 8.1 เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ Windows 7 อย่างสิ้นเชิงก็ว่าได้ครับ ต่อมาเราไปกันต่อที่ step ที่ 11 นะครับ เขาบอกให้เราเปิด Windows 10 Windows 10 ก็คือเครื่องนี้นะครับ Practice Win 10 ครับ โอเค มาละ เขาบอกว่าตัว Windows 10 เนี่ยก็คือ Start เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Windows 8.1 นะครับ คือไม่เป็นปุ่มออกมาครับ step ที่ 2 ให้เรากด Start ดูนี่ก็จะเห็นว่ารูปแบบของ Start เนี่ยมีการจัดรูปแบบที่กลับมาคล้ายกับ Windows 7 นะครับ ก็ตัวโปรแกรมเราก็ไม่ต้องกด All โปรแกรมเหมือน Windows 7 ไม่ต้องกดลูกศรลงล่างเหมือน Windows 8.1 แล้วนะครับ ของ Windows 10 นี้เราใช้ตัว Scroll Bar ครับ หรือว่าลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ โอเค เรามาต่อใน Task ที่ 2 กันเลยนะครับ เขาจะสอนการใช้ Users ก็คือวิธีการค้นหาต่างๆ step ที่ 1 เขาบอกให้เรากลับไปที่ Windows 7 ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากกดตรงเมนูตรงนี้นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลย ก็กลับไปที่เครื่อง Win 7 เรียบร้อย รวดเร็วครับ โอเค เราลองค้นหาโปรแกรมเขาบอกให้เรากด Start แล้วเรา Search ของ Windows 7 ก็คือกดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ Search คำว่า host โอเค ก็คือ Windows 7 สามารถ Search ตรงนี้ได้เลย ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลอง search บน Windows 8 Windows 10 ที่เรา search ไว้แล้วสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูใหม่อีกครั้งนึงก็ได้ เมื่อกี้ที่ผมออกจากเมนู Start เนี่ยก็คือกด ESC ออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีค้นหาบน Windows 8 แล้วก็กดที่ Start ตรงเครื่องหมาย Windows เนี่ยนะครับ โอเค จะปรากฏ Start ขึ้นมาให้เราสังเกตรูปแว่นขยายที่มุมบนขวา แล้วก็กดได้เลยครับ มันก็จะขึ้นช่องมาให้เรา Search เดี๋ยวเราผมลอง search คำว่า Mail ดูนะครับ โอเค ขึ้น Mail แล้วครับ ในการค้นหาใน Windows 8 ก็จะประมาณนี้ครับ โดยใน Windows 8 ที่เพิ่มเติมเข้ามาที่เขาบอกเราใน step ที่ 3 ก็คือว่ามันสามารถ Search เป็น everywhere หรือทุกที่ที่อยู่ในเครื่องหรือเฉพาะไฟล์หรือว่า Setting ได้ครับ เดี๋ยวผมลอง Setting ดูว่าถ้า Search เกี่ยวกับ Power มันจะขึ้นอะไรบ้างเนี่ย เราก็จะเจอแล้วเมนู Setting เกี่ยวกับ Power ก็มี Power and Sleep Setting Power Option นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกในการค้นหาเมนูต่างๆใน Control Panel หรือว่าการตั้งค่านะครับ เขาบอกถ้าเราลองค้นหาคำว่า Help ดูซิเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ Everywhere โอเค Help ครับเนี่ยก็จะขึ้น Help ต่างๆ นานาขึ้นมาให้ โอเค ใน step ที่ 5 เราก็จะ back กลับไปที่ Windows 10 อีกครั้งกันนะครับ โอเค โดยเขาจะให้เรา search โดยใช้ตัว Cortana นะครับ Cortana ก็คือตัวนี้นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลอง search Google นะก็จะขึ้นเมนู Google นะครับ เดี๋ยวเราลองกดไปดูเลยนะก็มันจะไปลิงก์กับตัว Bing ของ Microsoft นะครับในการค้นหาเรียบร้อย แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนการค้นหาเดี๋ยวผมลองพันทิปนะครับ เว็บของไทยของเรา นี่ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ตัวพันทิปก็กดตรงนี้ไปได้เลย ก็จะเห็นว่าตัว Cortana เนี่ยอำนวยความสะดวกในการค้นหากับเราเนี่ยให้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับในการค้นหา โอเคสำหรับตัว exercise 1 การ compare หรือว่าดูความแตกต่างระหว่าง Windows 7 Windows 8.1 แล้วก็ Windows 10 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเรียนรู้ว่า A+ มีอะไร Lab จะได้ทำมีเยอะแยะมากมายครับ โดยเพื่อนๆสามารถดูคอร์ส A+ และก็ ITF ของเราได้ที่ Facebook certskool YouTube certskool แล้วก็เว็บไซต์ certskool นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ